สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าว ยี่ห้อออโต้นะครับ อ่า ก็เป็นของลูกค้านะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีปัญหาคือไฟรั่วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ก็ดีนะครับ ถ้าไฟรั่วแล้วอย่าใช้เลยนะครับ ไฟมันแม้จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะลุกลามเป็นอัคคีภัยได้นะครับ ก็ส่งให้ทางเราซ่อม เพราะว่าคุณลูกค้าดูคลิปนะครับ ในคลิปนี้ครับทาง YouTube ก็เลยส่งเข้ามานะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ ที่สนใจแล้วก็ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปซ่อมรายละเอียดอยู่ในการซ่อมเนี่ยอยู่ในคลิปเลยนะครับ ว่าวันนี้เราทำอะไรให้ให้ให้กับหม้อหุงข้าวตัวนี้บ้างสำหรับลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวขนาด สิบ ลิตรมีปัญหาไม่ว่าจะซื้อใหม่มานะครับ อาการตัดก่อนสุกนะครับ หรืออพอสุกแล้วไม่ยอมตัดก็คือให้ไหม้ไปเลยนะครับ หรือไฟอ่อนนะครับ หรือพาข้างในไฟแดงแล้วก็ ดำภาชนะดำแล้วก็ไฟไม่แรงนะครับ ลักษณะต่างๆอย่างนี้ทุกอย่างนะครับ ก็โทรติดต่อทางร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อก็ให้เบอร์ไว้ตรงนี้ทาง YouTube ทาง Facebook ทาง ไลน์ ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ เชิญครับ ครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ใช้มานานนะครับ ก็มีความเสียดายนะครับ ยี่ห้อ ออโต้นะครับออโต้นะครับยี่ห้อออโต้นะครับ คืออาการนะครับดูไฟจะตรงเนี้ย ไฟตรงนี้นะครับ ลูกยางจะรั่วนะครับ ไฟตรงนี้จะ ออกตลอดเวลา เวลาใช้ไฟก็ออกตลอดเวลานะครับ ทางเราก็ซ่อมได้นะครับ ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปลี่ยนลูกยางให้ เดี๋ยวเราก็จะทำสีให้แล้วก็คืนให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็นี่ครับ อาการมันจะบอกให้ว่า พอเปิดปุ๊บเนี่ยครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ย ไฟตรงนี้จะติดเลยนะครับ จะติดโชว์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ก็ลูกค้าก็ส่งมาจากต่างจังหวัดมาให้ครับ จากขอนแก่นมานะครับ ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับ ปกติจะติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่จะลองให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ใช้ได้แล้วครับ กดหุง รุ่นนี้เขาจะเป็นลักษณะว่า ไม่มีตัวเด้งหม้อตรงตูดหม้อนะครับ จะใช้ ความร้อน ความร้อนจาก ตัวถ่ายเทมาตรงนี้นะครับเหมือนหม้อหุงข้าวใช้แก๊สให้ใช้ไฟฟ้าชั่วๆไปนะครับนะฮะพอเวลาความร้อนของตุ่นหม้อได้แล้วมันก็จะดับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุ่นตามปกติและปกติตรงนี้นะครับไฟจะลุกอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับตอนนี้ไม่ลุกแล้วนะครับไม่ลุกแล้วคือปกติจะลุกอย่างนี้นะครับนะจะลุกอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งถ้าลุกอย่างนี้นะครับมันก็อันตรายนะครับทำให้ มีทำให้ เกิดไฟไหม้ได้นะครับก็ลูกค้าก็ส่งมาให้เราซ่อมนะครับทางเราก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำสีอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เตา ครับสำหรับหม้อหุงข้าวยี่ห้อ อะไรนะออโต้ออโต้นะครับ น่าน่าจะมาจากจีนนะครับก็อาการที่ว่าตอนนี้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสีเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งให้ลูกค้ากลับคืนนะครับก็เดี๋ยวจะลองไฟอีกทีหนึ่งนะครับเปิดแก๊สแล้วนะครับแล้วเราก็ ตัวนี้ spark ไม่ได้เราก็ใช้กดตัวนี้แล้วกันนะครับนี่ฮะมีไฟล่ออยู่ นะไฟสวยแล้วนะครับไฟสีฟ้าสวยแล้วนะครับ ก็อาการที่ ไฟติดตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของคุณลูกค้า มีปัญหานะครับคือใช้มานานแล้วใช้กันมาหลายปีหรือซื้อมาใหม่ก็บางทีเดี๋ยวนี้นะครับซื้อออกจากห้างใหม่ๆก็มีปัญหาแล้วนะครับบางทีก็ตัดก่อนสุกนะครับตัดก่อนสุกหรือไม่ตัดทำให้ข้าวไหม้นะครับไอการตัดก่อนสุกนี่โดยมากจะเป็นหม้อใหม่ๆนะครับ หม้อที่เอามาใหม่ๆจากห้างเลยนาทีนี้หัวปรับที่ใช้แก๊สเนี่ย บางทีเนี่ยแก๊สออกจ่ายไม่เยอะนะครับก็ทำให้สุกสุกก่อนตัด สุกตัดก่อนสุกนะครับไงก็โทรเข้ามาปรึกษาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับมีปัญหาก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้มาซ่อมที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับอย่างครับ นะครับที่ ต้องการติดต่อนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นลูกค้าคนนี้นะครับก็ท่านนี้ท่านก็อยู่อยู่ไกลนะครับส่งมาทางเคอรี่นะฮะใส่กล่องแบบนี้มาให้เลยนะครับ ก็ส่งมาซ่อมให้เลยส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทยแก๊สนี่ครับ ก็ส่งทางขนส่งมาได้นะครับเดี๋ยวเราส่งซ่อมเสร็จแล้วเราก็ส่งคืนให้เลยนะครับเพราะบางทีก็อยู่ถึงใต้นู่นนะครับจะให้มาขับรถมาหน้าร้านมันก็ลำบากอยู่นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ